แต่ละวันผมทำอะไรบ้างหลังจากที่เขาประกาศให้กักตัวหรือว่า work from home ก็คือเราเข้ามาดูทุกวันนี่เข้าห้องน้ำโชว์ซะหน่อย ขี้ ไอเซนแมวทั้งสี่ตัวนี้บอกก่อนเลยยูกิเป็นตัวที่น่ารักที่สุดเวลาให้ขนมเพราะว่าเขาจะรอให้ตัวอื่นกินเสร็จให้หมดแล้วเขากินสุดท้ายไม่รอแล้ว แล้วที่กูขายไปเมื่อกี้เนี่ย งัว เรียบร้อยแดกนิ้วไปแล้ว นิ้ว สวัสดีครับหลังจากช่วงที่เขาประกาศเรื่องให้กักตัวอยู่ที่บ้านฮะ ขายไม่ได้เลยผมจะต้องเข้าออฟฟิศวันเว้นวันบ้านอยู่ใกล้ไง ไปนิดเดียวอะถึงเลยนะ ฮัลโหล หน้าแกเหวอจัดอะหน้าเหวอจัดก็คือเราเข้ามาดูทุกวันเพราะว่าเด็กๆอยู่ที่นี่บ้านบุฟเฟ่มีงัวยูกินินนะครับนี่นะตามตัวนี้ แล้วออนเซ็นกูให้ ออนเซ็น นี่แกไม่เอาอะไรเลยนะเปิดไฟก่อนแป๊บนึงเปิดไฟก่อน ผมต้องเข้ามาที่เนี่ยเพื่อมาดูแลเด็กๆเรื่องข้าวนะนี่เนี่ยพอพูดถึงข้าวปุ๊บแกเอาเลยนะพูดถึงข้าวแกเอาเลยนะ คือเข้ามาดูเพราะว่า เฮ้ย มันตามเหมือนแบบไม่ได้เจอคนมานานอ่ะเราเข้ามาดูเรื่องข้าวเรื่องน้ำแล้วก็ห้องน้ำของพี่ๆเขาไปครับเดี๋ยวไปดูนี่น้ำหมดนะ แล้วก็โอ้โห จัดเต็มอ่ะเมื่อวานผมเพิ่งมาเปลี่ยนทรายแมวไปนิดเดียว
ปกติกี่วันเปลี่ยนที
ปกติเราเปลี่ยนทรายแมวประมาณ7 เดือนแล้วเปลี่ยนทีนึง ถามแค่นี้นะถามแค่7 เดือนเปลี่ยนทีนึง7 เดือนที่แล้วมาขี้กองไป ออนเซ็นยังปีนขึ้นไปเพื่อขี้อยู่เลยอ่ะนี่เข้าน้ำโชว์ซะหน่อย ขี้ ไอเซน ไอ คือมันในขณะที่มันกำลังหาที่ขี้มันก็ขี้ออกมาด้วย
โอ้โหหน้าแบบ
ใช่เห็นเคิมเคิมเอย
หน้าแบบ หน้าเอาเรื่องว่ะ
แล้วเดี๋ยวคนดูต้องไปเซ็นเซอร์ที่อะไรตรงนี้อีกแล้วออนเซ็นเป็นแมวตัวเดียวนะกบขี้ไม่เคยโดนเลย
เดี๋ยวรอดูรอดู
หมุนหมุนหมุนเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไอ้ยี่ไม่เต็มสักที
เออ
ดู
ลงตรงนั้น
เซนแล้วก็ดมตรงนู้นเคลียร์ตรงนี้
ไอ้ขี่ขี้ก้อนไป
ได้
ไม่ใช่ขี้มึงอะนะ
เฮ้ยอะไรไม่ใช่
ขี้มึงอยู่ข้างหลัง
เซน ตรงนู้น
เออ
ตรงนั้นขุดทรายเข้าไป สุดยอดสุดยอดโตเป็นปีกว่าๆแล้วต้องสอนอยู่เลย
เออ
ยังไม่หมด
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่เอา
ไม่เอาละ
อ่ะไม่ step มันคือขี้กบเดินออกมาจากห้องน้ำปึ๊บ อ่ะอีกรอบหนึ่ง เซ็งแล้วเซ็งแล้วอาหารยังมีอยู่ครับอาหารยังมีอยู่
จริงๆต้องเปลี่ยนนิดนึงอ่ะคือมันดูสกปรกเกินไป
ใช่
เออ
อันนี้ต้องทิ้งไป เดี๋ยวเราเปลี่ยนอาหารแล้วก็เดี๋ยวกดน้ำทิ้งไว้
โอ้โห
รอ
แมวดื่มน้ำกรองนะครับ
กินน้ำเย็น
กินน้ำเย็นแมวกินน้ำเย็นคนกินน้ำธรรมดา มาเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวล้างให้สะอาด
ทุกทีมามันทำงี้ไหม
ไม่ทำนี่คือลอกวิธีที่นัททำมา
ไม่ทำ
เออทำทุกอย่างที่นัททำมาแล้วก็นั่งอยู่นั่งเล่นคอมอยู่ตรงนั้นนะนั่งโหลดอะไรของเขาไม่รู้
คือมาส่งเฉยๆ เล่นแมว
เน็ตมันแรง เน็ตมันแรงมันเล่นเกมมันโหลดได้
ทำมากสุดแต่กดน้ำแบบเมื่อกี้
ไปไหมไปข้างนอกไหมเหมือนเวลาเราสอนเด็กหรือสอนลูกสอนหลานอะจะทำอีกไหมจะทำอีกไหมแล้วเขาผู้ใหญ่เขาจะชอบจับมือมาเอาไหมเอาไหมจับเนี่ยเอารองเท้าจะเอานี่จะเอานี่ มานี่เขาเรียกว่าไงอยากไปนักนี่ก็จับออกไปจับไปทุกวันนี้ไม่ไปละ กลัว ใช่ อันนี้เราซื้อเครื่องตรวจมานะครับเอามาตรวจว่าแต่ละตัวเนี่ยได้ไหม36นะครับถือว่าปลอดภัย 35.3 นะครับ
ในวัดเส้นใหม่
วัดออนเซ็นปุ๊บ 36.3 34.9
เออเลอร์
36.4 โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วเลิกกูพังเลยชีวิตนี่คือเหมือนเขาเป็นเหล่าผู้ประสบภัยของผม
ปกติไม่ค่อยกินอาหารเม็ดเลยโหแต่นี่กินหนักเลยนะ
แต่ว่าทีเด็ดของผม แมวที่นี่ติดออริกาโน่ ซื้อพิซซ่ามาทีไรนี่แกหยิบซองออริกาโน่ไปก่อนเลย เอาแล้ว
แย่เขาเดี๋ยวเป็นบ้านอ่ะ
นี่ได้กลิ่นเฉยๆนะเดี๋ยวรอให้ขนมเสร็จแล้วให้อะไร
โอ้ ยถูแล้ว
ใจเย็นนะใจเย็นนะครับ
โอ้
ขึ้นเร็วมาก
ไปให้ขนมนี่ผมบอกเลยนี่ขนมเจ้านี้แม่งติดจับ
มีแค่เห็น
อื้อหือ
เดินไปไหนก็จะเดินตาม นี่เลยเห็นไหมอันนี้คือขนมโปรดเลยเพราะว่าขนาดตัวผมเองนะยังอยากกินเลยอ่ะ กลิ่นมันหอมแบบหอมจัดๆแมวทั้งสี่ตัวนี้บอกก่อนเลยยูกิเป็นตัวที่น่ารักที่สุดเวลาให้ขนมเพราะว่าเขาจะรอให้ตัวอื่นกินเสร็จให้หมดแล้วเขากินสุดท้ายแป๊บนึงใจเย็นนะใจเย็นเนาะใจเย็นนะนิดนึงนิดนึงแป๊บนึงเนาะ อันนี้สีไหนเนาะ สีฟ้านะฉลาดคนเนี้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มาแล้วมาแล้ว
เออมันนั่งรอจริงว่ะ
จริงยูกิเป็นตัวที่อดีตแมวผู้ดีมาเลยอ่ะ
ดูดิดูทำหน้าเริ่มทำหน้าเมื่อไหร่จะถึงกูวะ
แมวโจรคนนี้แมวโจร
เมื่อไหร่จะถึง
ไอ้นี่เนี่ยโอ้แมวพันธุ์แท้
นี่ อาจจะแบบฝรั่งแบบทุกคนกินกันเองอะไรเงี้ยไม่กันไม่รอแล้ว
การ
อ้าวแล้วที่กูขายไปเมื่อกี้เนี่ย
ๆอดใจไม่ไหวอะ
ไม่ไหวอะพูดนานอะเธอพูดนาน
กิน หมดแล้วออนเซนนี่ไงนี่ของเราไงอ่ะอันนี้หมอให้ซองกลับบ้านไปเนาะออนเซนพอแล้วอันนี้ของนินก่อนนะครับให้นินก่อนนะ
อย่าให้เส้นแย่งสิ
เซนเรากินไปแล้วนี่กินไปแล้วใช่ไหม ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงเซนแป๊บนึงดูเซ็งแล้ว
พอพายดูแล้ว ไอ้งัวแบบ
โอ้ผมเซ็งแล้ว หนึ่งเซน นินนี่เป็นแบบแมวระแวงคนไม่ชอบให้จับไม่ชอบให้อะไรแล้วแต่อารมณ์เขาเลยว่าเขาจะมาให้จับมาอะไรไหม เร็วเร็ว
เฮ้ยมึงอยู่ดิวัวหรือวะโอ้แม่งเอาไม่อยู่อ่ะ
เร็ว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 
งัวกินซองแล้วอ่ะ
งัวงัวมาพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้เละนี่ถ้าเป็นหนูนี่คอขาดเลย เรียบร้อยแดกนิ้วไปแล้ว นิ้ว แกก็เห็นนะว่าซองมันมีแค่นิดเดียวนะ
ใช่ไหมปกติก็ไม่ค่อยได้ให้เองหรอกก็เลยให้ไม่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
นี่บีบแรงมากนะบีบเพราะว่าแรงขนาดแบบเลอะมือแล้วนะ
ต้องเอาออกมาก่อน
คือแกไม่รออะไรเลยอะเอาอะ โอ๊ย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 
ไอ้มาก
อยากรู้ว่ามันเป็นไงอ่ะนี่ผู้ดีของผมมาครับนี่ เอาจริงนะหอมจริงหอมจริงยังอยากกินเองเลย หมดแล้ว นี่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 
เทเลยดิเทตรงนี้เลย
นี่ปาร์ตี้เปิดแล้ว
ไปดู
โอ้ย หมอ โอ้ยนี่มีตัวนี้ตัวเดียว
แต่นี้ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบสายโดสของผู้นี้แกสายโอ้โหหน้าทิ่มเข้าไปแล้วไอเซนไม่เอาเหรอ หรือว่าหยิบมาผิดอันวะ
ใส่พิซซ่า
ไอ้อันนี้กระโนดจริงวะ
เออ อันนี้เอาเลกาโดจริงวะ
เติม
อ่ะเติมไปโอ้ยไปเลย
คุณแม่ไป
น้ำลายเต็มโต๊ะ
คุณแม่งกเลยมือปิดไม่ให้คนอื่นกิน
อันนี้คั่วไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือตะปบ โอ
เรียบร้อ้ยโต๊ะซื้อมาใหม่
ย โต๊ะเพิ่งซื้อมาใหม่เดี๋ยวบอกแขกเมาเสร็จปั๊บนี่ หลักฐานแบบชัดเจนโอ้ย นี่ผ้าม่าน โซฟาทุกตัวนะนี่ มีหมดเลยครับ อันนี้เพิ่งซื้อมั้งอันนี้เพิ่งซื้อแต่เหมือนออนเซ็นจะขึ้นมาไอ้นี่ละ
เพิ่งซื้อ
2-3 จุดละ อ๋อนี่ก็ชอบเหมือนกับว่าพอมันมีอะไรแบบละเอียดละเอียดตรงเนี้ยแบบที่เป็นหยาบๆเนี่ยมันรู้สึกดีเวลานอนแล้วมันโอเคอะมันสดชื่น
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเราแบบไม่มีแบบที่ขัดเล็บให้น้องหรออะไรอย่างงี้
มีแต่สะอาดเลยอันเนี้ยดูสภาพนี้กันนี่เล่นนิดเดียวนะนี่แกชอบนี้มากกว่านี่โอ้โหเฮ้ยพวกโอ้โห
เฮ้ยมึงดูทีมหน่อยวะ
เพื่อนไหวป่ะเฮ้ยคุณไหวป่ะ
ทีมแม่ชีวิตเครียดอะ
แล้วตัวทั้งตัวแล้วคุกไปแล้วเนี่ย สุดยอดจริงนี่แหละครับวันๆเราก็มาให้อาหารแมวบ้างดูทรายแมวดูอะไรบ้างนะครับสลับวันกันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาอยู่ด้วยกัน4ตัวมากๆเราไม่รู้ว่าแบบบางทีมันวางแผนอะไรหรือเปล่าพอล่าสุดกลับเข้ามาปุ๊บเห็นกำลังไขประแจอะไรอยู่ไม่รู้แล้วแบบพอเราเข้ามาเจอปุ๊บมันก็เหมือนแบบแมวในหนังอะถือประแจข้างนู้นแบบ พอเราหันไปปุ๊บทุกอย่างเก็บของเลยยัดแล้วก็เดินนะเดินปกติเลยจริงๆเผลอๆใต้เนี้ยผมว่ามีนะโอ้โหนี่ เฮ้ย นี่เซอร์ไพรส์เจอแล้วทำนิ่งจะเอาเงินไปทำอะไรใช่ของคุณปะ <laughs> ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราก็เปิดแอร์ให้แมวก็จะนอนพักผ่อนแล้วเรียบร้อยครับสำหรับผมชีวิตที่แต่ละวันผมทำอะไรบ้างหลังจากที่เขาประกาศให้กักตัวหรือว่า work from home พอที่นี่เราไม่มีใครดูแลไม่มีใครอยู่บ้านเนี้ยเราก็ต้องเข้ามาดูเด็กๆว่ากินอะไรกันห้องน้ำเต็มหรือยังอะไรอย่างนี้เติมน้ำเติมข้าวมาให้มันรู้สึกว่ากูยังไม่โดนทิ้งกูยังไม่โดนทิ้ง <laughs> กูยังแบบกูยังมีพวกมึงอยู่หรือไม่อาจจะแบบเรามาเพื่อดูว่าไอ้พวกเนี้ยมันวางแผนอะไรกันหรือเปล่าอยู่กัน4ตัวจริงๆมันอาจจะก่ออะไรก็ได้ ทำใส่พวกนี้โอเคครับเรียบร้อยสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าพามาดูว่าผมจะทำอะไรอีกอาจจะแบบติดกล้องแอบดูแมวว่าแบบจริงๆแล้วแมวมันอาจจะแบบประดิษฐ์ของอะไรก็ได้โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าไปแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ เบื่อสัตว์ กูยังทำปืนไม่เสร็จเลยที่พวกมึงก็มา